อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จากช่อง ไอ ไอ นะคะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวจะมีสัมภาษณ์พิเศษนะคะกับคุณทรงชัยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาคุยกันในประเด็นที่ว่าการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ค่ะท่านทราบมาว่าท่านอาจารย์ได้ฉีดวัคซีนโควิด
ครับผม
สิบเก้า แล้วเมื่อตั้งแต่วันที่เท่าไหร่คะท่านอาจารย์ฉีด
ผมผมมีโอกาสได้ฉีดวัคซีนเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาที่ผ่านมานะครับ นับถึงวันนี้ก็สามวันพอดีนะครับ
ก็อยากจะทราบถึงว่าอาการจะมีท่านอาจารย์หลังฉีดเนี่ยมีอาการแพ้หรืออาการอะไรบ้างไหมคะ
ก็ยังยังไม่พบอาการที่ไม่พึงประสงค์นะครับ ไม่พึงประสงค์นี่เป็นศัพท์ที่เดี๋ยวนี้ทางโควิดเขาใช้กันนะครับ ยังไม่พบอาการ แต่วันแรกที่ฉีดเนี่ย ตรงรอยที่ฉีดมันก็มีรู้สึกปวดนิดนึง
ปวดเล็กน้อย
แต่ยังน้อยกว่าตอนที่ผมฉีดไข้หวัดใหญ่ ทุกครั้งที่ผมฉีดไข้หวัดใหญ่เนี่ย
ขนาดนั้น
มันจะปวดแล้วร้าวทั้งแขน แต่ของโควิดที่ฉีดเนี่ยไม่มีอาการนั้นนะครับ ไม่บวม ไม่แดง แขนไม่ชา หายใจปกตินะครับ ก็ถึงวันนี้แล้วผมคิดว่าอาการเหล่านี้ไม่น่าจะมีอะไรที่มากกว่านี้แล้ว
อืม
ครับผม
อาจารย์ฉีดเออเป็นยี่ห้ออะไรคะวันที่ฉีด
ตอนนั้นฉีด Sinovac ครับ
ซิโนแวคนะคะ
ครับผม
ก็การยืนยันได้นะคะว่าอาการแพ้แทบไม่มีเลย
ครับ
ก็ปัญหาปัจจุบันนี้ค่ะจากโพลนะคะก็พบว่าเออส่วนใหญ่จะให้ความเห็นว่า เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ จะไม่ฉีด ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คือตั้งใจจะฉีดอาจารย์มีความคิดว่ายังไงบ้างคะ
โดยโดยส่วนตัวนะครับมองว่าสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยคือการขาดการสื่อสารที่ดีนะครับ และและสื่อที่ออกไปเนี่ยเป็นสื่อที่ที่ให้ในเรื่องบางเรื่องเนี่ยเรื่องเล็กแต่ทำให้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ เอาเรื่องที่คนฉีดแล้วมีอาการโน่นนี่นั่นเนี่ยมาเป็นประเด็นหลัก แล้วสื่อออกไปทำให้คนอื่นมองแล้วเนี่ยรับแต่สื่อด้านเดียว ทุกวันนี้เราฉีดไปเนี่ยเท่าที่ผมจำตัวเลขที่ออกมาทางสื่อได้เนี่ยก็คือล้านกว่าคนแล้ว ในล้านกว่าคนเนี่ยถ้าเรามองตามความเป็นจริงเนี่ยที่เกิดผลไม่พึงประสงค์เนี่ยหลังฉีดเนี่ยน้อยมากนะครับ น้อยมาก แต่คนที่ฉีดไปเนี่ยเขากลับไม่ไม่มาพูดถึงว่าโอ้ตอนนี้ล้านคนสองล้านคน แต่มาพูดว่าพอฉีดแล้วเนี่ยหายใจไม่ออก มีอาการที่เป็น ผื่นอย่างนี้นะครับ ออกสื่อแบบนี้มาเนี่ย กลายว่าผู้บริโภคที่รับสื่อเข้าไปเนี่ย เสพแต่สิ่งที่ที่รับเข้ามาเนี่ย ทำให้เกิดพฤติกรรมของคนคือแอนตี้ นะครับ พอแอนตี้ก็เลยไม่อยากฉีด แต่ผมเชื่อว่าหลังจากนี้ต่อไปเนี่ย ถ้าเราสามารถสื่อแล้วสร้างสรรค์ในสิ่งที่ดีออกไปเนี่ย ตัวเลข ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ที่บอกว่าฉีดเนี่ย ผมเชื่อว่าต้องมากขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พวกเราจะได้จะได้ช่วยกันทำตรงนั้นครับ
เราก็คาดหวังนะคะให้ประชาชนได้ฉีดเมื่อมีภูมิคุ้มกันหมู่มันก็จะไม่เกิดโรคโควิดอีกนะคะเอ่ออาจารย์จะอยากจะฝากอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ครับ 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 คือ ผมผมขออนุญาตเล่านิดหนึ่งตามที่ตามที่ก่อนที่วันที่ผมจะไปฉีดนะครับ ผมก็ปฏิบัติตามเหมือนที่อาจารย์หมอหลายท่านให้ข้อมูลมา หนึ่ง วันที่ผมไปผมไม่ดื่มกาแฟนะครับ แต่สองวันก่อนที่ไปผมก็ยังออกกำลังกายตามปกติ ผมจะไปวิ่งเหมือนเดิมนะครับ แต่หลังฉีดผมก็เนี่ยถึงวันนี้แล้วผมก็ยังไม่วิ่งสามวัน แต่เชื่อพรุ่งนี้ผมก็คงออกกำลังกายตามปกติ ผมไม่ดื่มแอลกอฮอล์ตอนนั้นนะครับ ไปก็เตรียมตัวคือดื่มน้ำมากๆนะครับ นอนหลับปกติ นะครับ คือพยายามทำตัวเองให้ให้ดีที่สุดก่อนที่เราจะเข้าไป เอ่อ มันจะได้ มันจะได้เตรียมพร้อม นะครับ จะได้ไม่เกิดอาการที่ไม่พึงประสงค์ขึ้นมาเนี่ย อันนั้นคือขั้นตอนนะครับ เข็มที่สองผมจะได้ฉีดวันที่สองมิถุนายนนะครับ ผมก็คงปฏิบัติเช่นเดียวกันอย่างนี้นะครับ คือเราก็ต้องเตรียมตัวเราบ้างนะครับ ไม่ใช่อยู่ๆแล้วไปเลยอย่างนั้นเนี่ยก็คง ก็คงไม่ใช่วิธีการที่ที่ถูกต้องมากนะ งั้นเราก็ต้องดูตัวเราด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย พอผลออกมาแล้วเนี่ยเป็นอย่างนี้เนี่ย ส่วนตัวนะครับ คิดว่า ถ้าปีหน้าต้นปีไปแล้วเนี่ย รัฐบาลเองให้ฉีดเข็มที่สาม เพื่อเป็นการกระตุ้น อาจจะไม่ใช่ยี่ห้อซิโนแวคแล้ว ผมก็จะฉีดเองนะครับ เหตุผลเพราะว่า อย่างเราฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ย ปีหนึ่งเราฉีด หนึ่งครั้งนะครับ ผมว่านี่ก็คงคล้ายๆกัน มันคงจะดีซะอีกว่าถ้าฉีดแล้วเนี่ย น่าจะมีภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับเรานะครับ ประเด็นสำคัญนะครับ ผมมองส่วนตัวว่า ถ้า เราบอกว่าหยุด หยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ อันนี้ผมขอแนะนำว่าเราควรฉีดวัคซีน เพื่อตัวเราและ คนที่เรารักนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับ
ค่ะในนามของช่อง อาร์ ยู ไทยนะคะก็ขอขอบพระคุณอาจารย์มากที่ให้เกียรติในวันนี้นะคะมาให้กำลังใจกับประชาชนทุกคนนะคะในการรณรงค์ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ยินดีครับ
สำหรับช่องทางในการจองสิทธิ์ในการฉีดวัคซีนโควิด
สวัสดีครับ
สิบเก้า ท่านสามารถกดที่เครื่องหมายสามเหลี่ยมและจะพบลิงก์นะคะลิงก์ของ ไลน์ Official หมอพร้อมค่ะและแอปพลิเคชันหมอพร้อมสำหรับโทรศัพท์ทุกระบบค่ะไม่ว่าจะเป็นเครือ Android iOS และ Huawei ค่ะ และก็ยังมีช่องทางหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นการติดต่อตรงกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอหาดใหญ่เป็นเว็บไซต์สำหรับกรอกข้อมูลนะคะ ค่ะ ในลิงก์ข้างล่างค่ะ ขอได้รับความขอบคุณนะคะ
จากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอหาดใหญ่ และช่อง อาร์ อี ไอ ในเครือของไทยรีเฟอร์กรุ๊ปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ